โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เหลือที่ช่องนี้นะครับอยู่กับผมเพนขอบนะครับสวัสดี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 ครับก็นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้เลยนี่เบนซ์อาตินั่นเองนะครับหรือ G Class นั่นเองไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเกมอันนี้น่าจะไม่ใช่อ่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่เบนซ์แท้นะครับน่าจะได้แค่รูปทรงนะครับเหมือนตัวเกมแบบกดติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้แหละก็คันนี้นะครับในตัวเกมนะครับชื่อว่าดัตสตาร์นะครับ <laughs> ไม่มีความใกล้เคียงเลย นั่นแหละครับไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าประมาณไหนนะครับผมอาจจะใช้ สูตรนี้เอาไปใช้กับอ่าเบนซ์ G Class ได้นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูดีกว่า ขึ้นเลย ดูลายนะครับแบบว่าทรงแบบรถแบบรถมาเฟีย ดูดิเท่ไหม โอ้แค่ฟังเสียงเครื่องก็เท่ละไปเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวลองวงเลี้ยวกันดีกว่านะครับว่าประมาณไหนนะครับผม เดี๋ยวเขาบอกกันเลยนะครับรถคันนี้รถคันนี้อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ซึ่ง เว้ย ซึ่งค่อนข้างดีนะครับที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลยครับรถเบาอีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแบบว่าช่วงนี้ผมแบบหารถอะไรมาจูนใช่ไหมจะเจอแต่รถเบาๆนะครับ และถ้าเจอรถเบานี่ปัญหาใหญ่ของผมเลยคือแบบมันจูนยากนะครับไม่ใช่อะไร มันหาค่าที่แบบว่าโอเคยากนะครับโอ้ทำไมมันแหลกจัง ถ้าภาพแหลกหรือกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับคนดูเพราะว่าแบบว่าตอนนี้สเปคเครื่องผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว อืม เฮ้ยรถใคร ดูนะครับวงเลี้ยวนะอันนี้มาลองวงเลี้ยวดูนะ โอ้ยพี่เอ้ยนี่นะครับเออลืมบอกนะครับคนดูเป็นแบบนี้เกือบทุกคันเลยนะครับรถที่ผมจูนนะครับมันจะค่อนข้างแบบว่ายังไงมันจะแย่ตรงที่แบบว่าเราเหยียบฟุตบาทอะไรเงี้ยครับแล้วมันแบบดีดเนินอ่ะแล้วเราเลี้ยวพอดีอ่ะรถมันจะพลิกเลยนะครับแบบนั้นอ่ะ ซึ่งแบบผมพยายามแก้มาหลายรอบแล้วครับแบบ แก้ยากบางทีก็แก้ไม่หายสักทีนะครับ แต่ก็ได้นี้นะครับที่ perfect ที่สุดละ โอ้ย ก็แบบโอ้ย เห็นไหม แบบแต่แบบเมื่อกี้ไม่พลิกนะครับแบบเมื่อกี้แบบถลายถ้ารถถลายอ่ะคือถือว่าไม่พลิกนะครับแต่ว่าถ้าเหยียบเนินอะไรเงี้ยคือแบบพลิกเลย อืมเห็นไหม อันนี้ถือว่าไม่พลิกนะครับ เห็นไหมแบบนี้ไม่พลิกนะครับแบบมันจะถลายไปเรื่อยๆ และอย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้มันมีข้อเสียอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยคือรูปทรงรถมันสูงใช่ไหมโอ้ยจะให้ดูรูปทรงรถชนเลย รูปทรงรถมันสูงนะครับเวลาเลี้ยวมันจะโค้งเคงนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมดูสังเกตดูครับมันจะโค้งเคงเนาะ ก็เป็นที่รูปทรงรถด้วยครับไม่ใช่อะไร ในส่วนนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถกิ้ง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  โห กิ้งยับเลยทีนี้ ไปต่อ ทางโค้งก็จะลองได้ประมาณนี้นะครับคนดูเพราะว่าผมไม่รู้จะลองที่ไหนแล้วลองตรงนี้แล้วน่าจะเห็นผลสุดนะครับแบบว่าเลี้ยวแบบซอกซอนจริงๆอ่ะ เฮ้ย อาสามสี่ตัวร้ายใครไม่รู้ครับเมื่อกี้ เป็นไง ก็แรงอยู่นะ เออ แล้วปัญหาอะไรผมเหินเข้ามาตรงนี้ แล้วผมลงไง ไม่ลงได้ปะวะ ไม่ลงได้เฮ้ย โคตรตึงเดี๋ยวลงซ่อมรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันดีกว่านะครับว่าจะประมาณไหนเนาะ ไปไปดูกันดีกว่ามานะครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับผมสิ่งที่ผมจะลองก็คือถนนไฮเวย์ตรงนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าน้ำมันก็จะหมดไม่ใช่อะไรไป จะน่าแรงอยู่โอ้แหลกแน่เลยแบบเนี้ย โอ้ยมาแล้วครับจะ ร้อยเก้าสิบสองร้อยแล้ว สองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบ สองหกนะครับไม่ไม่รู้จะข้ามไม่ได้หรือเปล่า สองเจ็ดแล้ว สองแปดยังไง สองแปด สามร้อยเรียบร้อยนะครับถึงสามร้อยนะเฮ้ยแรงนะแรงนะแรงนะนี่ถือว่าแรงนะ อืมน้ำมันจะหมดแล้ว โอ้ เออน้ำมันจะหมดไปถึงปั๊มพอดีก็นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิดสูตรจูนดีกว่านะครับผมก็เห็นความเร็วไปเรียบร้อยนะครับว่าประมาณไหนประมาณไหนนะครับก็แรงนะจริงๆแล้วถือว่าแรงเลยแหละ ไปดูนี่นะครับสูตรที่ผมใช้จูนก็จะประมาณนี้เลยครับไปปรับใช้กันได้เลยนะครับแนะนำนะครับอยากให้รถเลี้ยวดีกว่านี้ใช่ไหมเพิ่มวงเลี้ยวครับแล้วรถยึดเกาะลง แต่ว่ารถก็จะถลายครับจะถลายแบบถลายวูดเกิดคืดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสูตรนี้ผมเพิ่มแรงเบรกมาเยอะนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างเบรกไม่อยู่เนาะไม่รู้เป็นอะไรจริงๆเบรกไม่อยู่เลย ก็เพิ่มมาซะเยอะเลยครับเป็น หนึ่งจุดหก เลยนะจริงๆแล้วนี่ปกติถ้าตามสูตรผมนี่ก็ประมาณแบบ ศูนย์จุดแปด ได้ถือว่าว่าเบรกหน้าทิ่มแล้วนะแต่นี่ไม่ได้เลยอะต้อง หนึ่งจุดหก นะครับก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้ผมจูนรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับคนดูบ๊ายบาย ไปแล้ว